ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
นี่ครับผม จากนั้นก็เรียบร้อยแล้วลุงกรเนาะบัดนี้ก็เริ่มปรุงเนาะโอ้ยเนี่ยปรุงอุ้ยหน่วยดีพี่น้อง เบิ่งนะ ตามด้วยน้ำปลาตาเทียงหน้าหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเข้มผมลืมว่าผมใส่เกียร์
โอ้ยบัดนี้ยังยังอีกบัดนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วติ
แต่ตำนี่ได้บ่ได้ใส่มากมายได้ตุ่ม
อ๋ออัน ผงนัวดิ
ผมนัวใส่แล้วครับ
ผงนัวก็ใส่แล้ว
ครับมึงนี่พี่น้องเอ้ย้
เบิ่งเอ ยเรื่องนี้พี่น้องเอ้ย ตอนสดน้ำมันสิว่าขาขวดติพอทา ไปทางไหนล่ะพอทาไปทางไหนล่ะ เอาซีมพี่น้อง
ไหนล่ะ ขอทานมามาซิมให้ได้ไปยัง
ซีมพี่น้อง
ถูกว่าแตกปานไหนมันเลยน้ำบ่แดงซื่อ
เอ้ยซ้ำนี่ล่ะ ขาดยังครับ
ๆโอ้เผ็ด ขาดความแซ่บ
เผ็ดจังได
ใส่บักพริกหลายเพิ่นน่ะ
เฮ้ยเผ็ดนั่นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแนวมา
โอ้ยเบิ่งในพี่น้องบอกพริกสองหน่วยว่า
เอาผัก